สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาดูบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขายอย่างเดียวค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไผ่น้อยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากเมืองมาประมาณ ห้า กิโลค่ะ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ อันนี้คือบ้านที่เขาสร้าง สร้างตรงตรงนี้คนเริ่มเข้ามาสร้างบ้าน เพื่ออยู่อาศัยเยอะ เยอะมากขึ้น ขึ้นเยอะเลยค่ะ จากปีที่แล้วที่แพรวมา อันนี้ก็เป็นบ้านที่แบบเขาสร้างอยู่เองอะนะคะ นี่ให้ดู เป็นหลังนี้ค่ะ เป็นสไตล์นอร์ดิกทันสมัยนะคะ แบบเป็นผสมผสานกับมินิมอลอะบ้านสวยมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวตัวหน้าบ้านกับข้างบ้านเนี่ย เดี๋ยวทางเราจะปูหญ้าให้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปูช่างจะเข้าพรุ่งนี้ ลงรถเนี่ย ตรงนี้สามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ คันเลย กว้างมากค่ะ หน้าบ้านกว้างมาก เดี๋ยวแพรวพาเข้าทางทางด้านหน้าแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแพรวแพนให้ดูไปค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ เนื้อที่บ้านหลังนี้นะคะ แปดสิบแปด ตารางวาค่ะ ตัวพื้นที่ปูเนี่ยใช้เป็นลามิเนตนะคะ ฝ้าเพดานยกสูงพิเศษเลยค่ะ ทำให้บ้านนะคะโปร่งแล้วก็มีหน้าต่างอ้อมบ้าน เพราะฉะนั้นบ้านจะไม่ร้อนนะคะหน้าบ้านหันทางทิศใต้ ห้องโถงกว้างมากๆเลยค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำนี่ไปค่ะ เดี๋ยวแพรวพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งก่อนนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ข้างๆก็จะเป็นบ้านอยู่อาศัยทั้งนั้นเลยนะคะ ตกแต่งสไตล์เดียวกันกับที่บ้านเลยนะคะ เป็นแบบมินิมอล น่ารักน่ารัก แล้วก็สวยด้วย กระจกบานใหญ่นะคะ อ่า อันนี้เป็นห้องนอนที่สองค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาขายนะคะ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่ง ที่ดิน แปดสิบแปด ตารางวา อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ อ่า แล้วก็ความพิเศษของตรงนี้นะคะ ของบ้านตรงนี้ทางผู้ขายเนี่ยทำเป็นตัวนี้เป็นระบบอัจฉริยะสั่งงานด้วย ไวไฟ แล้วก็ด้วยเสียงก็ได้ อ่า เดี๋ยวพอจะลอง อ่า แตะแล้วมันก็จะถูกปิด เนี่ยค่ะ เป็นระบบ Google Home Smart นะคะ เป็นระบบอัจฉริยะ ตัวนี้ก็คือเราทำให้ฟรีเลย ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจกำลังหาซื้อบ้านนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ มีทั้งบ้านที่ต้องการจะซื้อจะขาย จะเช่ามีทุกอย่างเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ